พีทเคลื่อนไหวล่าสุดปมบอกเลิกทั้งที่ขอแต่งงานแล้ว พีท กันตพงศ์เคลื่อนไหวล่าสุดหลังดราม่าบอกเลิกทั้งที่ขอแต่งงานแล้ว เรียกได้ว่ากำลังเป็นกระแสทำเอาถูกจับตามองกันอย่างมากสำหรับคู่รักอย่างนักแสดงสาวแก้มบุ๋ม ปรียาดาและแฟนหนุ่มพีท กันตพงศ์เมื่อไม่นานทำเอาแฟนๆฮือฮากันอย่างหนักมาก หลังมีปมดราม่าโดยมีเพจเฟซบุ๊กได้เขียนข้อความระบุว่าไปไม่ถึงวันวิวาห์ฝ่ายชายบอกเลิกกลางคัน เปิดนาทีแก้มบุ๋มถูกพีทบอกเลิก เพราะเหตุผลนี้ทำอึ้งทั้งที่ขอแต่งงานแล้วทำให้เข้าใจผิดกันไปใหญ่ ล่าสุดหนุ่มพีทไม่รอช้ารีบออกมาโพสต์ผ่านไอจีส่วนตัวโดยมีภาพสุดหวานคู่กับแก้มบุ๋ม พร้อมมีข้อความแจ้งว่า เอาจริงๆก็ว่าคู่เราไม่หวานมากนะ แต่ทำไมมดขึ้นเต็มห้องเลยเนี่ย ปลอทุกอย่างปกติดีนะครับ ถึงต่างคนจะมีงานเยอะมากก็ตาม แต่ก็ยังแอบเห็นข่าวอะไรแวบๆ ทางด้านหนุ่มพีทก็ได้โพสต์ภาพคู่สยบข่าวลือไปฉ่ำๆทำเอาแฟนคลับใจชื้นขึ้นมาทันที พร้อมเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ถล่มทลาย